สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมไพโรจน์จาก RACHA CHANNEL สำหรับ EP ที่ 22 นี้ ผมขอนำเสนอ ชุดรวมพระกริ่งเนื้อพิเศษ เพื่อเป็นกำลังใจขอเพื่อนๆกรุณาช่วยกัน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในการรับชม EP ต่อๆไป ขอบพระคุณมากๆนะครับ ชุดรวมพระกริ่งเนื้อพิเศษนี้ ผมขอนำเสนอพระกริ่งและพระชัยวัฒน์เนื้อสวยๆที่ผมได้คัดเก็บรวบรวมไว้อยู่ใน EP นี้ครับ จะมีทั้งเนื้อเปียกทอง เนื้อสองกษัตริย์ เนื้อสัตตโลหะ และเนื้อเงินอันสวยงามตระการตาครับ นอกจากนี้ยังมีพระกริ่งปวเรศที่เป็นพิมพ์แต่งอีกหลายองค์ เช่น พิมพ์แต่งซุ้มประภามณฑล พิมพ์แต่งตอกดอกจันบนแผ่นทอง ตลอดจนพิมพ์แต่งฝังหมุดทอง และพิมพ์แปลกๆอีกมากมาย ซึ่งในยุคนี้จะหาชมกันได้ยากมากแล้วครับ ส่วนใหญ่เป็นพระที่ผมได้รับแบ่งปันมาจากครูบาอาจารย์รุ่นเก่า ที่ท่านได้เก็บรักษามาเป็นอย่างดี พระกริ่งปวเรศที่จัดสร้างในปีพ.ศ. 2411 นี้ จะมีการนำเอามาปรับแต่งเป็นพิมพ์ทรงต่างๆมากมาย เพื่อสมนาคุณในงานพระราชพิธีเฉลิมฉลองในหลายวาระครับ ซึ่งผมจะขอกล่าวรวมๆว่าเป็นพระกริ่งปวเรศที่สร้างในปีพ.ศ. 2411 ทั้งหมดเลยนะครับ ในสมัยก่อนผมจะเชื่อพวกเซียนพระอย่างสนิทใจเลยครับว่าพระกริ่งปวเรศนั้นจัดสร้างน้อยสร้างตามกำลังวันครั้งละไม่กี่สิบองค์ ทำให้เดินหลงทางไปนานเลยครับ จนมาตอนหลังได้ปรับทัศนคติเสียใหม่ จึงมีโอกาสได้เห็นได้สัมผัสกับพระกริ่งปวเรศสวยๆสุดแสนจะทรงคุณค่าหลายแบบหลายองค์ ในลังของนักสะสมรุ่นเก่าๆนี่เอง ซึ่งนับว่าเป็นโชควาสนาอยู่ไม่น้อย ที่คนจนๆธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอย่างผม จะมีโอกาสครอบครองของล้ำค่าเช่นนี้ได้ครับ ในวาระส่งท้ายปีเก่า พ.ศ. 2567 นี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก จงดลบันดาลให้เพื่อนๆได้แคล้วคลาดปลอดภัย อุปสรรคใดๆและปัญหาใหญ่น้อยต่างๆ ขอจงผ่านพ้นไปพร้อมกันกับปีเก่านี้เลยนะครับ สำหรับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พ.ศ. 2568 นี้ ก็ขอให้เพื่อนๆ จงโชคดี มั่งมีสีสุข สดชื่นแจ่มใส สำเร็จสมหวัง สมดังใจปรารถนาทุกประการนะครับ เอาละครับ จากนี้ไปก็ขอให้เพื่อนๆ จงมีความสุข ความสนุกสนาน และเพลิดเพลินในการรับชมวิดีโอ ชุดรวมพระกริ่งเนื้อพิเศษ อย่างต่อเนื่องกันไปยาวๆ 50 องค์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ